อ่าสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเดิมอีกเช่นเคยนะครับ GTA V นั่นเอง โอเคตอนนี้ผมก็มาเล่นในโหมดออฟไลน์ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับไป พบกับ ตำนานของดึกดำบรรพ์นะครับ ก็คือ ซีเปือยนั่นเองครับผมโอเค วันนี้เราก็จะไปถล่มหมู่บ้านซีเปือยนะครับ ซึ่งผมได้พิกัดมาเรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่หน้ามันก็คือผมจะไม่ใช้สูตรอะไรเลย โอเค ยกเว้นสูตรปืนนะ ไม่มีปืนก็สู้มันไม่ได้ใช่ปะล่ะ เราจะลองไปถล่มดูครับ จัดไป มาพิกัดก่อน นี่ครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะว่าพิกัด ซีเปือยมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ จำไว้เลย ตรงนี้ ง่ายๆ ไปง่าย โอ้แม่งโคตรไก่ เจ็ดเค โอเค เราไปกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว โอ้โห ไอ้ที่สำคัญเลย อื้อหือ แม่งเอ้ย กูจะชมแต่ว่า ขี่รถไม่เคยชนห้าเลยเลย เพิ่งชนเมื่อกี้ โอเคนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวๆ อะไร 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 โอ้ย
Never! Your generation will sustain us for eternity!
เฮ้ย ขอเป็นไร เฮ้ย เราคนดีก่อน คนดี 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 เป็นไรครับ อืม ไอ้แก ไอ้ อื้อหือ ไอ้ชั่ว เอาเฮ้ย ปืน <laughs> โอ้โห ปืน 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 โอ้โห โอ้โห คนดี คนดีของสังคม ตาย เฮ้ย ใครยิงอีกวะ อ๋อ นี่กูช่วยมึงเลยใช่ ไหม
Oh, thank God.
โอ้โห ดูเลือดตายเลย
That was so awful. Did you hear what they were saying to me? Would you give me a ride home? I, I
เออ กู ไปก่อน ดีกว่า
don't want to walk back on my own.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Yeah, sure, come on.
ตกใจ
We don't want you to run into any more crazy senior citizens.
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว กลายเป็นกูไปส่งมันเฉย อะไร
Thank you. I'm staying just off Senora Road by the Redwood Lights track.
ไปส่งมัน หน่อย ไปส่งมันหน่อย นอกเรื่องแป๊บหนึ่ง
So what the hell was it?
So disgusting. They stink like spoiled ham, crispy hands all over me, ranting about how
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถกูแพงนะสะกิดรถกูเดี๋ยวมึงตาย
technology is evil.
Uh, except...
Here we are. Thank you so much.
โอเค ไปเข้าบ้าน
I don't know what would have happened if you hadn't come along.
เออ ต้องอย่างนั้น เดินเข้าไป <laughs> ไม่ส่งฟรีเว้ย ต้องแลกด้วยชีวิต นี่ เดี๋ยวครับ เราเสียเวลาไปเยอะแล้ว ไปหาซีเปือยเลยดีกว่า รถซิ่งหรือว่ารถวิบากวะเนี่ย โอเค ข้างหน้าแน่นอน อยู่ อยู่ พร้อมกันหรือยังครับท่านผู้ชม ข้างหน้านี่แหละใช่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  โอเครถต้องจอดไว้ที่ที่มันแบบ ซ่อนๆหน่อย โอ้เหลือเลือดกูนี่ เดี๋ยวนะตรวจสอบสไนก่อนสไนเก็บเสียงจัดไป มันจะมีคนดักซุ่มอยู่ เราต้องจัดการยามก่อน ถึงจะเข้าไปได้ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ย่องวะ เก็บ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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย มันไม่มีให้หมากนะ ใจเย็นใจเย็นที่สอง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ้าไอ้แก่แก่แก่เจอแล้วเจอแล้ว หนึ่งตัว โอ้โหแม่งโคตรเนียนอะเป็นการซุ่มยิงที่แบบเนียนมาก เนียนมากเลยใช่ไหม
It's the one and only D O double G.
โอเคจัดไป ลาก้อย เฮชอต เฮชอต เดี๋ยวเราจะไปข้างๆหรือว่าทางไหนดีวะ ประตูมีประตูไหมนี่ เอ่อ ทางเข้ามีทางเดียวเหรอไอ้สัส โอ้โห โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย หืมหืมหัวทีมโอ้โหรู้ทั้งหมู่บ้านเลยติดเค ฟิวฟิว เฮ้ยมันมาข้างหมดเลยอะ เวแล้วเวแล้วเวแล้วเร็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 ว อุ้ยแม่งโหดตีเปื่อย โอ้ตาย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  เดี๋ยวนะใช้ปืนอะไรกูเนี่ย เจ็บโอ้โหจะตายแล้ว โอ้แย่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 หาที่หลบก่อน อ่ะมึงอะมามึงอะมา มันออกทางไหนกันวะ โอ้โหกระโดดลงมาเลยจีเปื่อยเอ้ย อืมเรียบร้อยเสร็จ What the fucker เนี่ยจีเปื่อยอ้าวเฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยมึงหันมาหน่อยกูอยากเจอ เฮ้ยพูดยากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> พูดยากไปตั้งเกมปะกู เฮ้ย เฮ้ยมันต้องมี นี่กูเหาะมานี่กูเพื่อกูจะมาดูของลับเลยเนี่ยนี่ มึงใส่กางเกงทุกคนเลยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมีอยู่มันมีอยู่ นี่ อ้าวจะงานมึงใส่กางเกงทำไมเนี่ย <laughs> จอด เอาโหประตูรถกูไปแล้ว โอ้ยชั่ว สงสัยต้องขี่รถเหาะขึ้นไปข้างบนแล้ว โอ้โหแม่งเยอะว่ะอ้อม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  อือหือหือหือต้องจัด โอ้เยอะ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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 วิ่งสิพ่อเดินทำไม ตายตายกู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 ตาย โอ้โห เออ เอาไหมอีกที
A husband don't have a chance.
ขับรถ ขึ้นไปได้ไหม
Sex, drugs, and money.
โอ้โห ข้าง ข้างข้างขึ้น
That's all a woman lives for.
ข้างดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่อันโอ้ตัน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  เข้าไม่ได้เลย ได้ได้ได้มันต้องมีวิธีใช่ไหม ต้องมีวิธีมันต้องมีวิธี นี่เลย นี่
Let's hear some Ozark Mountain Daredevils.
โอ้แน่นอนทางนี้เข้าได้แน่นอน
If you want to get to heaven, you got to raise a little hell. This goes out to the poorest legend ever lived.
ว้าว โอเคครับโอเคได้จุดแล้วใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น มันมองแล้วมันมองแล้วอย่าเพิ่งมองอย่างนั้นอย่ามองพี่ด้วยสายตาอย่างนั้นน้องโอ้โห โอเคโอเคโอเคโอ้โหแม่งเหมาะเหมาะกับการเป็นโจรมาก โอเคแลมแลมแลม ถ้าเกิดเราเข้าไปเฉยๆมันจะเอาเอาเฮียเอาเอาเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังเยอะ เดี๋ยวแป๊บ บุกเลยตายแน่ พวกแม่งโคตรโหดอ่ะ อุ้ยอุ้ยโหเยอะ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  โห เราต้องมาเล่นในเคาน์เตอร์ครับ โหมดถือเคาน์เตอร์เอาดิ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 สปาร์ลุย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไฟไฟไฟฮอไฟฮอ
In the world, are you with me? It's too late to try to run. We run the city, it's my time, it's your time. Held me down, now it's don't give a fuck time. It, it, it's go time, it's show time.
ชีเปือยอ่ะเธอหมด มันก็จะยาก จำได้เดี๋ยวมันมีอีกนะ โอเคลอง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  จอกว่ะ จีเปือยจีเปือยดูดูดูหน้าตามัน ว้าว มันไม่มีคนที่ว่าถอดกางเกงไปไงวะ มันต้องมีมันต้องมีจำได้ว่ามีอยู่ หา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  อืม นั่นไงมาละมาละมาละ โอ้โหเยอะยังเยอะ เวละเวละต้องหาที่กำบังครับต้องหาที่กำบังมันกูตายแน่ เฮ้ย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  โอ้ ล้างบางหมู่บ้านแม่งได้ ยัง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 ไม่ตายตายยัง โอ้โห โอ้โหพี่ไม่ปลื้มอะใส่กางเกงในมาวะเฮ้ย โอ้โหเซ็งเลย มาโอ้ ครั้งนี้มาพลาดโคตรๆเลย กดฆ่าตัวตายดีกว่ามั้ง ไหนดูดิว่ามันต้องมีมันต้องมี เรายังไม่คาดความศรัทธาของการได้เห็นของลับนะครับ เราต้องตามหาของลับก่อน ต้องมีสักคนแล้ววะ กูจะปีนทำไม มีไหมเอ้ยไม่มีไม่มี จะเอ แม่งไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กูเจอแล้ว ไอ้ยี่แม่งทำโคตรเบื่อเลยเลยนะ เฮ้ยดูดิมีหัวด้วย ไอ้เหี้ย จี เอ็ม นี่เข้าใจทำนะ ดูดิมีหัวด้วยเนี่ย โคตรเหมือนเลย โอ้โหระดับเพชรดีโอ้ระดับเพชรดีระดับเพชรดี มีอีกปะเนี่ยมีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่เลย อันนี้เลย
Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
<laughs> เอาตามตรงเลยใหญ่กว่าของกูเยอะ <laughs> อายเกมมาก โอ้โหเกมเมอร์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกลับหลังหันไปดิ <laughs> ความความฝันกูสำเร็จละอื้อ
Wow.
ได้เห็นของลับแล้วอย่างนี้ไม่ต้องระเบิดจริงอะไม่ได้ไม่ได้ <laughs> จะให้คนอื่นไม่เห็นไม่ได้ มันน่าอายรู้รู้เปล่า เราแจ้งของลับแถวนี้ไม่ได้ไม่ได้ระเบิดไม่ให้หมด โอเคครับ เรามาที่นี่เราก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับผมได้เจอของลับของชาวบ้านแถวนี้แล้วซึ่งโอ้โหมันเหมือนมันเหมือนจริงมากจริงๆ โอเคถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับโอเค ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย
Da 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 da. It's the one and only D O Double G.